ดอกไม้นะคะให้กับทีมนักแสดงและผู้กำกับเดี๋ยวขอพี่รัชยาแล้วกันนะคะเป็นผู้รับดอกไม้เป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนนะคะ ยังไงต้องขอฝากด้วยนะคะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนในวันนี้รวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะละครเวทีดีๆแบบนี้นะคะไม่ได้หาชมง่ายๆนะคะยังไงก็ต้องฝากทุกท่านบอกต่อกันไปด้วยนะคะ อีกสักครั้งแล้วกันนะคะละครเวทีเรื่องนี้นะคะจะจัดแสดงวันที่ 22 23 24 นะคะซึ่งเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะรวมถึงช่วงสิ้นเดือนวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะคะต่อไปจนถึงวันที่ 1 2 3 มีนาคมนี้ด้วยนะคะ บัตรราคา 600 และ 1,000 บาทสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะลดทั้งหมด 15% นะคะ จัดต่อๆกันไปนะคะ ขอขอบพระคุณ